กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BLACKPINK แล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า คิดว่าตอนนี้ BLACKPINK หลุดจากคำว่า IDOL K-POP หรือยัง ถามเพื่อนๆทุกคนหน่อยครับว่าตอน เพราะถ้าจำได้รุ่นพี่อย่าง Big Bang ก็หลุดจากคำว่า IDOL K-POP มาแล้ว คิดว่าตอนนี้จะเรียก BLACKPINK ว่ากลุ่มศิลปินหญิงระดับโลกแทน IDOL K-POP ได้ไหม เพราะคำว่าศิลปินกับไอดอลมันต่างกัน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งเลยตอบกลับว่า หลุดมาตั้งนานแล้วครับ เพราะ BLACKPINK แทบไม่เคยเดินตามทางที่ K-POP ควรจะเป็นด้วยซ้ำ ความคิดเห็นที่2นะครับผม ก็ยังเป็นไอดอลเกาหลีอยู่ แต่สาวๆมีความเป็นศิลปินมากกว่า การโปรโมทการแสดงบนเวทีก็ค่อนข้างไปทางศิลปิน แต่เอาเข้าจริงๆ สื่อต่างประเทศก็เรียกว่าศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีได้อยู่เหมือนเดิม จะมีบางสื่อที่เรียกศิลปินเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ เหมือนจะไม่ได้เป็นไอดอลมาแต่แรกแล้วนะครับ ตอนแรกๆเห็นเขาว่าเดมาเป็นนางแบบ พอเรามาตามจริงๆ อ้าว ที่ไหนได้ เป็นแม่ค้าอีกด้วย ไอดอลอะไรไลฟ์สดแบบนี้นะฮะ อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราว่าไม่อ่ะและไม่มีวันหลุดด้วย วงเดบิวต์มาในฐานะวง IDOL K-POP ต่อให้ไปไกลแค่ไหน ก็ถูกแนะนำในฐานะวง IDOL K-POP อยู่ดี ส่วนเรื่องการยอมรับของ Big Bang ที่เจ้าของกระทู้บอกว่าหลุดจากคำว่าไอดอลเนี่ย จริงๆ คือในเกาหลี Big Bang ได้การยอมรับในฐานะ artist ดอนด้วย skill ด้านงานเพลงที่สูง การยอมรับด้านงานเพลงระดับมหาชน มากถึงขนาดนี้ที่ต่อให้หลับตาปล่อยเพลงก็คิวชาร์ตกระจาย ซึ่งพูดกันตามตรง BLACKPINK ก็ยังไม่ได้การยอมรับระดับนี้เลยคำว่า artist ดอนมันเหมือนคำชมซะมากกว่า เวลาออกนอกประเทศ Big Bang ก็เป็นที่รู้จักในฐานะวง K-POP อยู่ดี มันไม่เกี่ยวว่าการยอมรับมาชื่อเสียงมาแล้วคำนี้มันจะหายไป เพราะสุดท้ายแล้วยังไงวงก็ถือกำเนิดมาจากค่ายเพลงเกาหลี สัญชาติเกาหลี เดบิวต์มาในฐานะวงไอดอลเกาหลี และมันก็จะอยู่ติดกับวงไปตลอดนั่นแหละ ส่วนตัวเราว่าไม่จำเป็นต้องหลุดจากคำนี้ เพราะมันคือตัวตนของวง เติบโตในฐานะวงไอดอลไปเรื่อยๆ พิสูจน์ความสามารถให้ถูกยอมรับในฐานะวงไอดอลนี่แหละ น่าภูมิใจดีออก อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ส่วนตัวเราว่าไม่จำเป็นต้องหลุดถ้าว่าตามมาตรฐานของศิลปินกับไอดอลคือพวกศิลปินเขาจะทำเพลงเอง แต่ไอดอลไม่ได้ทำซึ่งปัจจุบัน BLACKPINK ยังไม่ได้ทำเพลงเอง แม้แต่เพลงที่คนอื่นแต่งให้ก็ไม่ยอมออกสักทีด้วย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตัว member ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราว่ามันเป็นการแบ่งแยกที่ไร้สาระตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะคนจะมองว่าไอดอลเป็นวรรณะล่างสุดของวงการบันเทิง มันเป็นค่านิยมที่เอียงวามากๆ และ BLACKPINK ก็ยังเป็นไอดอลที่ดีได้ เป็นตัวอย่างให้กับคนที่มีความฝัน อยากจะทำงานให้วงการบันเทิงได้ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม คิดว่าไม่หลุดจากคำว่า K-POP แต่เส้นทางต่างจากวง top วงอื่น การโปรโมทน้อยอย่าง fancam วงอื่นอยู่ใน M2 BLACKPINK อยู่ในช่องตัวเอง การออกรายการทีวีน้อยมาก การ service แฟนคลับปกติวง K-POP จะสร้างสัมพันธ์แฟนคลับมากๆ ทำให้เหมือนคนใกล้ตัว เหมือนคนในครอบครัว สร้างความผูกพันงาน fansign จะจับมือหรือห้ามก็แอบจับได้บ้าง แต่นี่คือเข้มมากไม่เคยมีงานที่สามารถจับมือถือตัวได้เลย งานปลายปีวงท็อปวงอื่นๆ ไปเยอะ รับรางวัลกันไม่ไหว BLACKPINK รางวัลไม่ได้เยอะ ไม่มีเดซังด้วยซ้ำแต่สามารถยืนอยู่แถวหน้าของวงการได้ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม มันไม่ได้เชิงว่าหลุดครับ แต่ BLACKPINK กับค่ายได้โปรโมทแนวเพลง K-POP ในแบบที่ไม่เคยมีวงไหนทำจะดีกว่า BLACKPINK โปรโมทแบบคนละจักรวาลกับ K-POP ปัจจุบันไปแบบคนละทางแบบชัดเจนมากๆ หลายๆอย่าง ไม่มีไอดอลวงไหนหรอกครับ อายุวง 3 ปีกว่า แต่มีงานแฟชั่นงานพรีเซนเตอร์มากกว่างานเพลงของวง ซึ่ง BLACKPINK ทำทุกคนในวงมีอิทธิพลสูงทำอะไรก็เป็นกระแสทำให้กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปบวกแฟชั่น ซึ่งไม่เคยมีมาในเกาหลีเลย แถมโปรโมทผ่านงานแฟชั่นเนี่ย นอกจากตัวศิลปินจะดังมากขึ้น ตัวงานเพลงดีที่ติดตัวมาก็ดังตามด้วย ได้แฟนหน้าใหม่จากสายอื่นๆ เข้ามาแบบไม่ต้องไปโปรโมทหนักๆเลยล่ะ แต่มันก็มีเงื่อนไขที่เห็นอยู่อย่างคือ งานเพลงต้องห้าม drop ไม่งั้นงานตัวบุคคลจะดังมากกว่าวง ต้อง balance สองอย่างนี้ให้ได้นั่นแหละคืองานยาก อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตราบใดที่เป็นวง BLACKPINK อยู่ ก็เป็น IDOL K-POP อยู่นั่นแหละ สลัดหลุดไม่ได้หรอก ต่อให้ประสบความสำเร็จขนาดไหน ก็ยังเป็นอยู่ root ต้นกำเนิดมันตัดทิ้งหรือลืมกันไม่ได้ง่าย ๆ มีสิ่งเดียวที่แก้ไขภาพลักษณ์ได้คือเวลา ถ้าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นถึงอายุที่เหมาะสมของแต่ละคน นั่นคือจะจบการศึกษาออกจากการเป็นไอดอลโดยอัตโนมัติ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ เดาเอาว่า YG เดวงนี้มาให้เป็นไอดอลในรูปแบบของ YG ที่เห็นชัดๆคือ BLACKPINK พยายามสร้างแนวทางใหม่ๆและไม่เดินตามขนบเดิมๆของ IDOL K-POP ทั่วไป รูปแบบเป็นกึ่งไอดอลกึ่งศิลปินมีแฟนคลับแต่ก็มีแฟนเพลงเป็นที่รู้จักในวงกว้างด้วยนอกจากขายงานเพลงแล้วยังขายชื่อเสียงขายภาพลักษณ์อีกด้วยถึงวันนี้ผมว่า BLACKPINK ก็ยังเป็นไอดอลในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับส่วนตัวคิดว่า BLACKPINK ไม่จำเป็นต้องก้าวผ่านความเป็นไอดอลไปเป็นศิลปินก็ได้เพราะส่วนตัวไม่ได้คิดว่าศิลปินจะเหนือกว่าไอดอลแต่ส่วนตัวผมชอบศิลปินมากกว่านะอย่างไรก็ตามเท่าที่รู้มาแบบงูปลาสังคมเกาหลีจะนิยมศิลปินและมองว่าศิลปินเหนือกว่าถ้าให้เดาแผนของ YG คงให้ BLACKPINK ต้องทำงานเพลงเองหลังจากต่อสัญญาครั้งต่อไปซึ่งตอนนั้นถ้ามีผลงานออกมา BLACKPINK ก็จะก้าวไปสู่ความเป็นศิลปินเต็มตัวซึ่งก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับสาวๆเป็นอย่างมาก อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ก็ยังเป็นไอดอลอยู่ดีนั่นแหละครับถ้า produce อัลบั้มเองแต่งเนื้อแต่งทำนองเองทั้งอัลบั้มแล้วปังเป็นที่ยอมรับในวงกว้างเมื่อไหร่นั่นแหละคนส่วนใหญ่ถึงจะยอมรับให้ขยับไปเป็นศิลปินได้ ก็ต้องยอมรับกันด้วยนะว่า BLACKPINK ก็ยังขายภาพลักษณ์เยอะอยู่งานเพลงปังๆทั้งหมดก็คนอื่นแต่งมาให้แต่ไอดอลแอบเสียเปรียบนะพวกนักร้องเดี่ยวสายบัลลาดหลายๆคนก็ไม่ได้แต่งเพลงเองแต่คนส่วนมากก็ยกให้เป็นศิลปินซะงั้นไม่รู้เพราะโชว์ skill ร้องโหดกว่าหรือเป็นเพราะว่าไม่ได้ขายพวกภาพลักษณ์หรือคอนเซปต์ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ถ้าถามนะตอนนี้ส่วนตัวเราว่ายังไม่หลุดจากไอดอลจริงๆน้อยวงมากที่จะหลุดเพราะ YG ไม่ได้เปิดโอกาสให้ BLACKPINK ขนาดนั้นในเรื่องการทำเพลง เพราะถ้าพูดถึงฐานะศิลปินนั่นก็คือคนที่การทำหรือมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานตัวเองอย่างเช่นการแต่งเพลงทำเพลงเพราะมันแสดงให้เห็นถึง passion และตัวตนของศิลปินจริงๆซึ่งตรงนี้เรายังไม่ค่อยเห็นใน BLACKPINK เท่าไหร่คาดหวังในอนาคตจะได้เห็นผลงานจากสาวๆแตกต่างจากรุ่นพี่อย่าง Big Bang ที่ได้โชว์ศักยภาพในการทำเพลงอย่างเต็มที่และผลงานเป็นที่พูดถึงในวงกว้างทำให้เขาได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินด้วยแหละแต่ในเรื่องอื่นๆอย่างสายแฟชั่นกระแสจากผลงานต่างๆเพลงของ BLACKPINK เองเรายอมรับว่าไประดับโลกแล้วนะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ต้องเรียกว่าวงไอดอลเกาหลีที่อยู่ระดับโลกทุกวงในเกาหลีมันก็วงไอดอลหมดอยู่แล้วอยู่ที่ผลงานว่าใครจะไปไกลถึงระดับส่วนของ BLACKPINK นั้นไปไกลระดับโลกแล้วเหมือน BTS ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เรามองว่าจะเป็นไอดอลหรือศิลปิน มันไม่เกี่ยวกับแต่งเพลงเองหรือทำเองเองนะ ศิลปินดังๆหลายๆคนทั้งวงทั้งกลุ่มที่ไม่ได้แต่งเพลงเองมีเยอะแยะไป ส่วน BLACKPINK หลุดจากคำว่าไอดอลหรือยัง เรามองว่าไอดอลกับศิลปินมันก็เหมือนกัน แค่เริ่มร้องเพลง เริ่มแสดงความสามารถ มันก็คือศิลปินทั้งนั้นแหละสำหรับเราไอดอลคือคำที่ใช้เรียกบุคคลที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นต้นแบบของสังคม ส่วนศิลปินก็ใช้เรียกนักร้อง นักวาดภาพ นักแต่งเพลง บาบา ส่วน IDOL K-POP ก็คือศิลปินที่ร้องเต้นเพลงป๊อปเกาหลีก็เท่านั้น อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ผมพอเข้าใจที่หลายคนจะสื่อนะ เหมือนมันมีคนตอบสองแบบ ตอบแยกกันสองประเด็น อาจจะไม่เข้าใจกัน ประเด็นที่ 1คำว่าหลุดของคนที่เข้าใจแบบแรก ต้องบอกว่า BLACKPINK อยู่ในฐานะ K-POP girl group นั่นแหละ ไม่ว่า BLACKPINK จะดังขนาดไหน ก็จะมีคำว่า K-POP พ่วงหลังเสมอ ไม่ได้หายไป ต่อให้สื่อทั่วโลกยกให้เป็น Global Girl Group ได้ collab กับกาก้า หรือต่อให้หลังจากนี้จะได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอีกมากมายเพียงใด พวกเธอก็คือ K-POP พอจะเข้าใจไหม เพราะมันคือเมล็ดที่พวกเธอโตมาและถูกสลักไว้ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ